นี่คือท็อปสุดจากทาง Simgot นะครับทุกคนในรุ่น EM10 นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับอยากให้เข้าใจตรงกันก่อนแล้วกันเกี่ยวกับราคาของเจ้าตัว EM10 ตัวนี้นะครับ เพราะว่านี่คือ flagship นี่คือแบบตัวเรือธงตัวท็อปสุดจากทาง Simgot เขาแล้วนะครับ เพราะงั้นมันไม่ถูกกันเลยเว้ยทุกคน ราคาขายในไทยนะครับ ประกัน Horisign ศูนย์ไทยเนาะอยู่ที่ สิบหก ถึงประมาณ สิบเจ็ดเค นะครับ ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดใดๆจากทางพวกแบบ Shopee Lazada อะไรพวกนี้เนาะยังไงก็ถือว่าเป็นหูฟังที่แพงอยู่ดีนะครับ แล้วมันก็บอกตามตรงว่าไม่ใช่สำหรับทุกคนแล้วกันที่ที่ที่นั่งดูวิดีโอนี้อยู่แล้วกันเนาะ เพราะงั้นอยากให้ดูจนจบก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะตัดสินใจได้นะครับ ก็อยากให้ดูตัวกล่องเขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือตัวกล่องของตัว EM10 เนาะ มันไม่เหมือนกล่องอันอื่นของทาง Simgot เว้ยอันอื่นของ Simgot มันจะดูโง่ๆ มันดูแบบ packaging จีนมากๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบสวยอะดูแบบเป็น mechanism ที่แบบดูดูดีอะเวลาเปิดก็คือต้องดึงอันนี้ออกมาเนาะโอ้ อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นของอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งของข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีมาเยอะเลยนะ เปิดออกมาก็จะเจอกับข้อความต้อนรับต่างๆ นานาคู่มือนะครับ เปิดขึ้นมาอีกทีก็จะเจอหูฟังเนาะแต่ว่าผมอ่ะแกะออกมาแล้วพร้อมกับสายนะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยน่าจะเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดที่ทาง Simgot เคยจะทำมาให้แล้วนะครับ มันเป็นสาย โอ เอฟ ซี เหมือนกันนะ ซึ่งผมไม่ค่อยสนใจเรื่องของสเปคของสายหรอก คือเอาว่ามันดี ergonomic มันดีแล้วกัน เรื่องของพวกแบบ microphonic เวลามือไปแตะเวลาใช้งานอยู่อ่ะมันก็แบบไม่ได้ดังขึ้นมาถึงหูนะครับ แล้วก็ไม่ได้พันกันง่ายๆด้วย แล้วก็มีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ เป็นสีขาวเอ่อมีความทองๆหน่อยๆนะ แล้วก็ความพิเศษของมันเนี่ยคือตัว ตัวแจ็คของเขานะครับ คือปกติของทาง Simgot เนี่ยมันจะมีมาแค่ สามจุดห้า ใช่ไหม แต่ว่านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันเป็นแบบ modular เนาะ คือดึงออกมาได้เลย ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีอันนี้แถมมาให้คือ สี่จุดสี่ Balance Pentagon นะครับ แล้วก็ สามจุดห้ามิลลิเมตรทั่วไปนั่นแหละ สามารถเลือกใช้ตามที่อุปกรณ์เพื่อนๆมีได้เลยนะครับ เปิดลงไปก็เจอเคสพกพานะครับ แล้วก็ด้านในจะมีจุกหูฟังประมาณ หก คู่นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น packaging ที่สมราคา flagship ของทาง Simgot นะครับ โดยการดีไซน์ของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาจะมาในธีม Dream นะครับ ความฝันนะเนาะ ซึ่ง faceplate สองข้างเนี่ยมันจะเป็นสีไม่เหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสีเงินอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ก็ดู clean ดี ไม่ได้แบบฉูดฉาดมากว่าเป็นแบบ flagship ไม่ได้ตะโกนออกมาว่าราคาแพงนะครับ แต่ว่ามันมีความมินิมอลของมันอยู่เนาะ ซึ่งผมเป็นคนชอบอะไรมินิมอลอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันดูมันดู clean มันดูสะอาดดีนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรนะ ถึงแม้ว่าตัว driver ของแต่ละข้างของเขาเนี่ยมันจะจุมาให้ถึง สิบ driver นะครับต่อข้างอะเนาะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงน้ำหนักมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดเรื่องของ driver อะไรต่างๆนี้อีกทีแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ส่วนเรื่องของงานประกอบนะครับ แล้วก็ build quality เนี่ยตัว face plate ของเขานะ คิดว่าจะยังเป็น อ่ะอลูมิเนียมอยู่นะครับ แล้วก็ด้านในก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยทุกคนเหมือนพวกแบบ EM6L แล้วก็เหมือนเอ่อ SuperMix โฟร์ ด้วยนะครับ คือยังเป็นแบบ ทรี ดี Printed Resin อยู่นะครับ แต่ว่างานประกอบถือว่าเนี้ยบไม่รู้สึกว่าจะมี defect จะมีแบบเอ่อรอยขีดข่วนอะไรเกิดขึ้นได้ง่ายเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้มันทะนุถนอมเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังไม่มีรอยที่ตัว face plate เลยนะครับ เพราะงั้นหายห่วงได้สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยข้างจะเบามือกับหูฟังเท่าไหร่นะครับ ส่วนความสบายในการสวมใส่เนี่ยเอ่อตัว EM10 นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าอาจจะใส่สบายที่สุดเอ่อถ้าเกิดว่าเทียบกับ Simgot ด้วยกันเองนะครับ เพราะว่าตัว Simgot ที่ผมใส่สบายที่สุดเนี่ยคือเจ้าตัว EA ห้าร้อย LM ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับผมคือใส่สบายกว่านะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ของตัว shell ของมันที่แบบอาจจะเข้ารูปหูผมพอดีมั้ง แต่ว่าผมก็คือผมเลยครับ คุณก็คือคุณเนาะ ผมแนะนำว่าให้ไปลองก่อนนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะใส่สบายเนี่ย มันไม่ใช่หมายความว่าคุณจะใส่สบายเหมือนกันนะ เพราะว่าหูคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมเออ แล้วก็เรื่องของคนที่แบบเออกังวลเรื่องของ nozzle นะครับ คือตัวท่อนำเสียงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปเวลาคุณใช้แบบ Zero Red มา หรือว่าหลวมไปเหมือน EM6L เนี่ย ตัวนี้ผมรู้สึกว่าใหญ่กว่า EM6L นะครับ แต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่าแบบ Zero Red เนาะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า diameter มันเท่าไหร่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่แน่นหูจนเกินไป แล้วก็มันไม่ได้หลวมจนเกินไปด้วย เพราะงั้นถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นดีไซน์ที่มันแปลกไปหน่อยจากตัวเก่าๆของทาง Simgot เนาะ คือตัว nozzle ของเขาเนี่ยตัวท่อนำเสียงเนี่ยมันจะเป็นจุด สาม จุดนะครับ มันมันจะไม่ได้เหมือนแบบตัวตะแกรงเหมือนตัวเก่าและอันนี้มันจะเหมือน Bulldog Variation นะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น high-end แล้วกันสำหรับ IEM นะครับ ซึ่งการออกแบบอย่างนี้มา มันก็ดู clean ขึ้น มันก็ดูสวยขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแบบมีเรื่องของผลของเสียงไหม แต่ว่าผมชอบการดีไซน์อย่างนี้มากกว่าที่แบบเป็นตะแกรงอะ <laughs> น่าจะ get นะทุกคน แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแหละว่ามันจะมี สิบ driver ต่อข้างนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง dynamic driver เนาะ รับหน้าที่เรื่องของย่านเสียงต่ำนะครับ แล้วก็ แปด แปด นะครับ แปด balance armature เนาะ รับหน้าที่ย่านเสียงกลางเนาะ แล้วเขาจะมีใส่ที่เรียกว่าเอ่อ piezo electric นะครับ หรือว่า พี แซด ที นั่นแหละ ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำงานยังไงนะ แต่ว่าไอ้ พี แซด ที ตัวนี้เนี่ยมันจะรับหน้าที่ในเครื่องเรื่องของย่านเสียงสูงนะครับ ซึ่งเอ่อเรื่องของ character เสียงโดยรวมแล้วกันสำหรับ EM10 ตัวนี้เนาะ คือถ้าเกิดดูจากกราฟเนี่ยมันจะเป็นกราฟที่แบบค่อนข้างจะ Harman เนาะ คือจะเป็น neutral แต่ก็จะมี bass boost ขึ้นมา มันจะอุ่นๆนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว EM10 ตัวนี้นะครับเอ่อกับตัวหูฟังตัวหลักของผมที่ผมใช้เล่นเกมทุกวันนี้แล้วกันอย่างเอ่อ Simgot SuperMix โฟร์ สองตัวนี้เนี่ยที่ออกมาใหม่ของ Simgot นะ เป็น character เสียงที่แบบไม่ได้หนีกันมากนะครับแบบ character เนาะแต่ว่าเจ้าตัว EM10 เนี่ยมันเหมือนจะเป็นแนวเสียงของ SuperMix โฟร์ นั่นแหละ แต่ว่าเหมือนไปโด๊ปยามา <laughs> ทุกคนเบสมันจะเพิ่มขึ้นมาเสียงกลางจะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยจะมีdetail เยอะแบบเยอะโคตรๆเป็นประกายมากกว่า SuperMix โฟร์ อยู่เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่หมายความว่าเจ้าตัว EM10 เนี่ยจะดีกว่าเสมอไปเนาะยังไง hobby นี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ subjective อยู่แล้วเป็นเรื่องของปัจเจกอยู่แล้วเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับสำหรับผมถ้าผมให้เลือกหนึ่งตัวนะในการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมก็คงเลือก EM10 นะครับแต่ว่าถ้าผมจะเลือกเอ่อการเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ยผมก็คงเลือก SuperMix โฟร์ นะครับซึ่งในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำคลิปเจ้าตัวนี้คู่กับ FiiO เค สิบเอ็ด นะครับ DAC Amp มาเนาะเป็น combo ที่ผมรู้สึกว่าในราคาประมาณ หมื่น หรือจะเรียกว่าประมาณ สองถึงสาม หมื่นเนี่ยอาจจะเป็น combo ที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะครับสำหรับพวกเราแบบ Valorant Gamer Apex Gamer หรือแบบ FPS Gamer โดยทั่วๆไปนะรอติดตามได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟนะครับ เปรียบเทียบ EM10 เนี่ยคู่กับ Simgot EM6L ของเขาเองนะ แล้วก็ Truthear Zero Red นะครับ เหตุผลที่ยกสองตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่า มันเหมือนกับเป็น สอง ตัวที่เป็น meta ในไทยบ้านเราละกันหลายคนมีนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น reference ที่ดีก็ได้มั้งสำหรับการเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะอ่ะดูเรื่องของย่าน sub bass จนถึง mid bass ก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณ ยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์เนาะจะเห็นเลยว่าเส้นสีน้ำเงิน EM10 เนี่ยจะเยอะกว่าทั้ง สอง ตัวนะครับอยู่เยอะพอสมควรเลยเว้ยเพราะงั้นเวลาคุณฟังไปเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงเบสที่กระหึ่มพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเบสของเจ้าตัว EM10 เนี่ยมันพิเศษเว้ย เพราะว่ามันเก็บตัวเร็วอะเวลาคุณฟังเบสมันลงปุ๊บมันก็อาจจะไปเลยนะครับ ซึ่งเอ่อบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ผมอะสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะผมไม่รู้สึกว่าผมไม่ชอบเบสที่บวมเกินไปอะสำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไวเกินไปเว้ยจนไม่รู้สึกถึงแบบความกระหึ่มของเบสแบบนั้นก็ได้นะครับ เออ มันเป็นเบสคนละแบบแล้วกัน อันนี้เป็นผมเนี่ยว่าเป็นเบสคุณภาพอะมันมาเร็วไปเร็วเป็นแบบความไวที่แบบผมชอบแล้วกันเนาะเออส่วนเรื่องของเสียงนักร้องเนี่ยผมว่าเสียงผู้ชายนะครับตัว EM10 เนี่ยจะถอยกว่า EM6L เอ่อแล้วก็ Zero Red อยู่นิดหน่อยอ่ะผมรู้สึกว่าเสียงมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสียงนักร้องผู้หญิงช่วงแบบ upper mid range เนี่ย EM10 จะหวานมากเลยเว้ยเวลาแบบฟัง New Jeans นะครับ Lana Del Rey เอ่อฟังอะไรกันเอ่อเอ่อพี่ลี่นะครับ ไอ ยู เนาะเพลง Love Wins All อะไรอย่างงี้เนี่ยเสียงมันจะแบบเป็นประกายคุณฟังแล้วมันจะฟินมากๆเว้ยเหมือนเขามาร้องข้างหูคุณแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยมันจะมีเยอะมากกว่าทั้ง Zero Red แล้วก็ EM6L ด้วยเนาะคือมันอาจจะแหลมเกินไปสำหรับบางคนก็ได้นะครับในการใช้งานเล่นเกมเนาะเพราะว่าในการเล่นเกมเนี่ยเวลาคุณยิงปืนเนี่ยบาง skin ของ Vandal เนี่ยมันจะมีความแบบสากหูนิดนึงอ่ะมันจะมีความกระด้างนิดนึงเนาะตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเสียงดังเกินไปนะมันอาจจะมาบาดหูทำให้หูคุณล้ามากขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมเอาไปฟังเพลงทั่วๆไปเนี่ยผมว่าผมรู้สึกผมชอบตัวนี้มากที่สุดละกันถ้าเทียบกับ Simgot ด้วยกันเองแล้วก็เทียบกับ Truthear Zero Red นะครับเออส่วนอีกข้อหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับคือเรื่องของ Sound Stage หรือว่าเวทีเสียงเนาะคือ IEM เนี่ยคือโดยปกติมันก็แบบไม่ควรจะมีเวทีเสียงที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเหมือนอัดไว้ในหูคุณอะมันไม่เหมือน headphone ที่แบบมันครอบคลุมไว้ยิ่งเป็น Open Back เนี้ย stage มันยิ่งกว้างขึ้นถูกไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ IEM เว้ยแต่ว่ามันกลับทำได้ดีอะมันก็ไม่ได้กว้างแบบเวอร์มากนะครับแต่ว่ามันรู้สึกว่าเวลาฟังไปมันมี space ที่แบบเว้นช่วงให้ผมแบบมีอากาศหายใจอะไรกันนะมันมี space ที่มันมากขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับ เวลาผมนำไปเล่นในแบบใน Apex อะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่ามันไปได้ไกลกว่า เสียงมันครอบไปได้ไกลกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นอีกข้อได้เปรียบหนึ่งสำหรับ EM10 แล้วกันสำหรับราคาที่คุณจ่ายไปคุณได้ sound stage ที่ถือว่ากว้างนะสำหรับ IEM นะครับ ทีนี้พูดถึงในการแยกเสียงทางแล้วกันใน Valorant กันบ้างนะครับ อาจจะเป็นข้อสังเกตใหญ่ๆเลยก็ได้ที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้ซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบ EM10 เนี่ยคู่กับ EA ห้าร้อย LM Truthear Zero Red EM6L หรือแม้แต่เจ้าตัวอันหลักของผมนะครับ SuperMix โฟร์ เนี่ย ตัวนี้ถือว่าตามหลังเจ้าพวกนั้นทั้งหมดเลยเว้ยถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าประมาณแบบ สิบ เท่าก็ตามนะครับต้องพูดอย่างนี้แล้วกันมันไม่ได้ถึงกับว่าใช้ไม่ได้นะครับ ยังไงมันก็ใช้ได้คุณสามารถนำไปเล่นในลง rank Valorant อย่างเงี้ยใน Immortal Rank ของผมนะครับ มันก็สามารถเล่นได้คุณแยกได้แน่นอนเว้ยแต่ว่าอีกทีถ้าเกิดว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมี skill ส่งมาเยอะคุณ reload ไอ้ skin ใหม่อะไอ้อีโบริอะไรอย่างนั้นอะแล้วเสียงเอฟเฟกต์มันเยอะใช่ไหมคุณจะ lost ทุกอย่างเลยเว้ยคุณจะ lost ทิศทางว่าจะมีแบบศัตรูกำลังมาด้านซ้ายคุณมาขวาคุณอย่างเงี้ยมันจะมั่วหมดคุณจะแยก แยกได้ยากละกัน ผมจะไม่พูดมันแยกไม่ได้นะครับ มันอาจจะพูดว่าแยกได้ยากมากกว่าละกันเนาะ เพราะงั้นมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ถ้าคุณเสียเงินเป็นหมื่นกว่าบาทหมื่นกับสองหมื่นเนี่ยแล้วมันแยกเสียงทางได้ดีไม่เท่าเจ้าพวกหูฟัง budget เหล่านั้นนะครับเออแต่อีกทีแล้วกันถ้าเกิดว่าผมเลือกเอ่อแค่เล่นเกมอย่างเดียวเนี่ยผมว่า SuperMix โฟร์ นะครับตอนนี้เป็น meta ที่สุดแล้วในในตอนนี้ในไทยอะเนาะแต่ว่าถ้าผมนำไปเล่นเกมนำไปตัดต่อนำไปแบบใช้ consume YouTube ทั่วไปเนี่ย นี่จะเป็น choice ของผมอันดับต้นๆแล้วกันเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนำ EM10 เนี่ยไปเล่นใน Apex เนาะมันก็ผมว่ามันทำได้ดีกว่าเอ่อ Valorant นะครับ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอะเนาะเรื่องของ verticality นะครับสูงต่ำเรื่องของเวลาอยู่บนเขาอยู่บนตะแกรงอะไรเงี้ยคุณจะได้ยินชัดแน่นอนเว้ยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เรื่องความกว้างของตัว map เนี้ยตัวนี้มันไปได้ไกลมากเว้ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมี sound stage ที่ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะคุณจะได้ยินหลาย ๆ อย่างที่พวกแบบ EM6L Zero Red ไม่ได้ยินอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดคุณนำเจ้าตัว EM10 เนี่ยไปเล่น Apex จะดีกว่า Valorant อยู่เออสำหรับผมคืออยู่เยอะมากๆเลยนะครับเออ แล้วก็ในเรื่องของแรงขับนะครับ เจ้าฝั่งตัวนี้เนี่ยจะมี impedance นะโอห์มอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด โอห์มนะครับ แล้วก็ sensitivity นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ ถึงแม้ว่าโอห์มจะเยอะแต่ว่ามัน sensitive เว้ย เพราะงั้นคุณอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ได้แอมแพงมากแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณลงทุนซื้อ ไอ อี เอ็ม ราคานี้ไปแล้ว ผมก็อยากให้แนะนำนะให้ลงทุนเกี่ยวกับ DAC นิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่ต้องแพงมากก็ได้ สามสี่พัน บาท FiiO เค สิบเอ็ด อย่างเงี้ยก็ขับอยู่นะครับ medium game ผมเปิดไปแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งก็ถือว่าดังโคตรๆแล้วนะครับ เพราะงั้นหายห่วงได้คุณไม่จำเป็นต้องใช้แพงๆแน่นอนนะครับ นั่นแหละทุกคนสรุปแล้วนะครับ Simgot EM10 Dream ตัวนี้เนาะพูดง่ายๆคือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมเว้ยผมจะไม่แนะนำนะครับในการเล่น Valorant แน่นอน แต่ว่าถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นแบบ Main Apex Main XDefiant เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ดีแบบไม่ได้มีข้อตำหนิอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมก็จะแนะนำมากกว่าละกันสำหรับคนที่แบบนำไปฟังเพลงนำไปเสพคอนเทนต์นำไปดูหนังอะไรเงี้ย มันจะฟิตมากกว่าเว้ยด้วยความที่แบบมันมี frequency ที่แบบมาครบมาเยอะนะครับ เสียงแหลมมัน detail มากๆเลยเนาะ ผมโคตรจะชอบมาเลย มันอาจจะเป็นเสียงแหลมที่ผม prefer แล้วกันสำหรับความแหลมของเจ้าตัวนี้เนาะมันไม่ได้บาดหูจะเกินไป แต่ว่ามันก็ยังมาแบบจัดจ้านนะทุกคนเออน่าจะเห็นภาพเนาะใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การซื้อของทาง Holisign ไว้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับราคาประมาณนั่นแหละหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนวันนี้ไปก่อนนะครับ